สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Cal ติว Calculus มหาลัยนะฮะ และวันนี้นะลูกสิ่งที่พี่จะพาน้องมาดูไปพร้อมกันค่ะลูก คือพี่จะพาน้องมาเช็ค Convergent Divergent ของ Alternating Series นะฮะ แล้วหลายคนคงงงว่าเอ้พี่ Alternating Series คืออะไรนะฮะ พี่บอกเลยจาก Alternating Series นะฮะ ก็คืออนุกรมสลับนะฮะคำว่า alternating คือสลับ series คืออนุกรมใช่ไหม แล้วพอพี่พูดคำว่าอนุกรมสลับเนี่ย หลายคนก็ยังเป็นไงฮะทำหน้าเฮ้อ อะไรพี่อนุกรมสลับใช่ไหมฮะ ฉะนั้นพี่ขยายความต่ออีกนิดนึงแล้วกันลูก ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงอนุกรมเมื่อไหร่ อนุกรมตัวนี้หมายถึงอะไรฮะ อนุกรมตัวนี้หมายถึงผลบวกหรือก็คืออะไรลูกซิกมาใช่ไหมฮะ และคำว่าสลับค่ะลูกสลับคำว่าสลับตัวนี้ก็คืออะไรฮะ แกว่งไปแกว่งมานะฮะ ถามว่าแกว่งไปแกว่งมาระหว่างอะไรฮะคำตอบก็คือแกว่งไปแกว่งมาระหว่างบวกกับลบใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องพูดถึงอนุกรมสลับมันจะติดลบหนึ่งยกกำลัง n มองใช่ป่ะ เพราะว่าลบหนึ่งกำลังหนึ่งคือลบหนึ่งใช่ไหมฮะ ลบหนึ่งกำลังสองคือหนึ่งลบหนึ่งกำลังสามคือลบหนึ่งลบหนึ่งกำลังสี่คือหนึ่งใช่ไหมฉะนั้นถ้าน้องมีลบหนึ่งกำลัง n เห็นไหมไอตัวอนุกรมของน้องเนี่ยไอตัวที่เอามาบวกมันจะสลับไปสลับมาระหว่างบวกลบบวกลบ ทันนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยไอคำว่าอนุกรมสลับหรือ alternating series นะฮะ มันก็คือ series ที่อยู่ในรูปนี้ค่ะซิกมานะฮะของลบหนึ่งกำลัง n ลบหนึ่งกำลัง n คูณกับนะฮะตัวเลข an โอเคไหมไอตัวนี้คืออนุกรมสลับนะฮะ แล้วถ้าน้องจะเช็ค convergent divergent แน่นอนที่สุดมันต้องเป็นในลูก มันต้องเป็นอนุกรมอนันต์ใช่ไหม แล้วน้องต้องการจะเช็คว่าเนี่ยเฮ้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไออนุกรมสลับอนันต์เนี่ย สรุปมันหาค่าได้หรือไม่นะฮะ หลายคนคงงงว่าเออพี่แล้วแล้วแล้วหนูจะเช็คได้ไงว่ามันหาค่าได้หรือไม่โอเคนะฮะ เช็คได้ค่ะลูก ถ้าน้องจะเช็คว่าตัวนี้นะ ตัวนี้ลู่เข้าลู่ออกอ่ะพี่สรุปเลยแล้วกันนะฮะ ถ้าน้องจะเช็คว่าตัวนี้ลู่เข้าลู่ออกนะฮะ น้องจำไว้เลยค่ะว่าเงื่อนไข เงื่อนไขของการเช็คค่ะลูก เงื่อนไขของการเช็ค จะมีอยู่แค่สองเงื่อนไขครับ จะมีอยู่แค่สองเงื่อนไขให้เช็คนะฮะ ก็คืออันที่หนึ่งอันที่หนึ่งน้องเช็คก่อนเลยว่าไอตัว an เนี้ย ตัว an เนี่ยที่ตำแหน่ง infinity นะฮะ ที่ตำแหน่ง infinity เท่ากับศูนย์หรือไม่ โอเคไหมฉะนั้นอันที่หนึ่งน้องเช็คเลยค่ะว่า เฮ้ย ไอ limit an นะฮะ ที่ infinity เท่ากับศูนย์หรือไม่นะครับ แล้วถ้าเกิดน้องเช็คตัวนี้เสร็จปั๊บนะฮะ ถ้าน้องเช็คตัวนี้เสร็จปั๊บ แล้วปรากฏว่าตัวนี้ไม่ใช่ศูนย์อ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ศูนย์ พี่ตอบได้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องเป็นไงลูก ตัวนี้ต้องลู่ออก โอเคไหมฮะ divergent คือลู่ออกนะครับฉะนั้นถ้าเกิดสมมติตัวนี้ไม่ใช่ศูนย์น้องหยุดเช็คเลยลู่ออก โอเคป่ะฮะ แต่ถ้าเกิดน้องเช็คเสร็จปั๊บแล้วปรากฏว่าตัวนี้เท่ากับศูนย์ตัวนี้เท่ากับศูนย์นะฮะ ตัวนี้เท่ากับศูนย์น้องก็อย่าเพิ่งสรุปนะลูก น้องต้องเป็นไงคะ น้องต้องเช็คต่อนะฮะ เช็คต่ออันที่สอง ทันนะฮะ เช็คต่ออันที่สอง แล้วอันที่สองค่ะลูก อันที่สองน้องก็ต้องเช็คว่าเฮ้ย ไอ an บวกหนึ่งเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่า an โอเคนะฮะ an บวกหนึ่งเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่า an ทันใช่ไหมพูดง่ายคือน้องต้องเช็คว่า an ตัวเนี้ยเป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดนะฮะ แล้วพี่บอกเลยค่ะว่าถ้าเกิดสมมตินะฮะ สมมติ an เป็นฟังก์ชันลดนะฮะ โดย sense เลยค่ะลูก ถ้า an เป็นฟังก์ชันลดนะฮะ ก็คือ an บวกหนึ่งน้อยกว่า an ใช่ไหม ถ้าตัวนี้ is a yes นะฮะ น้องตอบได้เลยว่าเป็นไงคะ convergent นะครับ แต่ถ้าตัวนี้ตัวนี้ is a no ก็คือไม่ใช่ฟังก์ชันลบนะฮะ น้องก็ตอบเลยตัวนี้ต้องเป็นอะไรลูก divergent โอเคปะทันพี่นะ ฉะนั้นนะครับสรุปนะลูก หลักการเช็ค หลักการเช็คอนุกรมสลับนะครับ น้องเช็คแค่กี่ข้อครับ สองข้อนะ ก็คือหนึ่งน้องเช็คตัวนี้เลย ว่าเนี่ยที่ infinity เท่ากับศูนย์ไหม ถ้าไม่ใช่ศูนย์น้องตอบเลยลู่ออกนะครับ ถ้าเป็นศูนย์เป็นไงลูก คิดต่อ โอเคไหมคิดต่อ แล้วถ้าเกิดสมมุติมันเป็นศูนย์แล้วน้องคิดต่อ น้องก็แค่ดูว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดนะฮะ ดู an ว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด ถ้าเป็นฟังก์ชันลดน้องก็ตอบเลยต้องเป็นไงลูกลู่เข้านะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ฟังก์ชันลด น้องก็ตอบได้เลยเป็นอะไรลูก เป็น divergent โอเคนะฮะ ฉะนั้นหลักการเช็คอนุกรมสลับจำไว้เลยนะ มีอยู่แค่สองข้อ โอเคไหมฮะ มีอยู่แค่สองข้อ แล้วพอน้องรู้สองข้อนี้ปุ๊บ หลายคนคงอาจจะถามพี่บอกพี่ เช็คให้ดูหน่อยได้ไหมอ่า เช็คให้ดูหน่อยได้ไหม ได้ค่ะ เช็คให้ดูเลยค่ะลูก น้องมาดูตัวนี้ค่ะ ถ้าสมมติสมมติพี่มีอนุกรมตัวนี้จ้ะลบหนึ่งนะฮะ ลบหนึ่งยกกำลัง n โอเคไหม แล้วก็คูณกับ ห้า n บวกสามนะฮะ แล้วก็หารกับ สอง n ลบเจ็ดอ่า พี่มีอนุกรมตัวนี้นะฮะ และ n เท่ากับหนึ่งถึง infinity นะฮะ พี่ถามว่าอนุกรมตัวนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกนะฮะ พี่ถามว่าอนุกรมตัวนี้นะลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับ แล้วพอน้องจะเช็คว่าเนี่ยลู่เข้าหรือลู่ออก น้องเช็คได้ไหม เช็คได้นะครับ อย่าลืมค่ะเช็คสองข้อค่ะลูกเช็คสองข้อก็คืออะไรจ๊ะ ข้อที่หนึ่งนะครับเช็ค an ใช่ไหมเช็ค an ที่ตำแหน่ง infinity นะฮะ น้องก็จัดการหาลิมิตของ an นะ an ก็คือ ห้า n บวกสามส่วนด้วยอะไรลูก สอง n ลบเจ็ดใช่ไหมฮะ เมื่อ n เข้าใกล้อะไร infinity นะฮะ แล้วพอน้องแทน n ด้วย infinity เนี่ย น้องจะหาว่าเฮ้ยลิมิตตัวนี้เป็นเท่าไหร่ น้องก็แทน n ด้วย infinity ใช่ไหม แล้วพอน้องแทน n ด้วย infinity ปุ๊บ น้องจะได้เป็นอะไรฮะ น้องจะได้เป็นห้าคูณ infinity บวกสามนะฮะ แล้วก็หารด้วยอะไรจ๊ะ หารด้วยสองคูณ infinity ลบเจ็ดใช่ป่ะ แล้วพอน้องคิดเลขปุ๊บน้องได้อะไรครับ infinity ส่วน infinity นะฮะ แล้ว infinity ส่วน infinity ตัวนี้เป็นไงลูก indeterminate form จำได้ใช่ไหม ยังสรุปอะไรไม่ได้นะฮะ แล้วพอสรุปอะไรไม่ได้ปุ๊บน้องก็เป็นไงลูก อ่า น้องก็คิดต่อใช่ไหมฮะ คิดต่อ ซึ่งตัวนี้ตัวนี้น้องอาจจะใช้โลปิตาลก็ได้นะฮะ น้องอาจจะใช้โลปิตาลก็ได้ ฉะนั้นตัวนี้มันเท่ากับอะไรฮะ มันเท่ากับลิมิต n เข้าใกล้ infinity ของอะไรลูก diff เศษนะฮะ แล้วก็หารด้วยอะไรจ๊ะ หารด้วย diff ส่วน นึกออกใช่ไหม เราใช้โลปิตาลเลยนะฮะ ฉะนั้นน้องจะได้ตัวนี้เป็นลิมิตของ n เข้าใกล้ infinity นะครับ ของ diff เศษค่ะลูก diff ห้า n บวกสามก็ได้อะไร ได้ห้านะครับ diff สอง n ลบเจ็ดก็ได้อะไรลูก ได้สองนะฮะ ฉะนั้นน้องได้ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูกห้าส่วนสองโอเคไหมฮะ ฉะนั้นน้องได้แล้วว่าเฮ้ย ลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่จ๊ะห้าส่วนสองนะครับ แล้วพอได้ห้าส่วนสองปุ๊บน้องยิ้มเลยฮะ โชคดีเป็นของเรา ห้าส่วนสองเป็นไงห้าส่วนสองไม่ใช่ศูนย์นะฮะ พอห้าส่วนสองไม่ใช่ศูนย์น้องก็ตอบได้ทันทีว่าอนุกรมตัวนี้เป็นไงลูก ลู่ออกนะฮะ ตอบได้เลยลู่ออก ต้องเช็คต่อไหม ไม่ต้องนะฮะ ไม่ต้องเช็คต่อเห็นไหมโชคดีเป็นของเรานะฮะ โชคดีเป็นของเรา อ่ะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้เสร็จปั๊บ พอน้องได้ตรงนี้เสร็จปั๊บ ลองมาดูอีกอันหนึ่งแล้วกันค่ะลูก เรามาดูอีกอันหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ลองมาดูอีกสักข้อหนึ่งค่ะลูก จะได้แม่นๆนะฮะ สมมติ สมมติพี่มีงี้บ้าง อ่า พี่มีอนุกรมตัวนี้ค่ะ ซิกมานะครับ n เท่ากับหนึ่งจนถึง infinity นะฮะ ของลบหนึ่งกำลัง n นะครับ คูณกับหนึ่งนะฮะ แล้วก็หารด้วยสองกำลัง n บวกสามกำลัง n นะครับ อ่า พอน้องเจอตรงนี้ปุ๊บหลายคนเริ่มเครียดแล้วใช่ไหม พี่ถามว่าเฮ้ยตัวเนี้ยลู่เข้านะฮะ ลู่เข้า หรือลู่ออกนะฮะ ตัวเนี้ยลู่เข้าหรือลู่ออกนะฮะ แล้วพอน้องจะเช็คว่าเฮ้ยตัวนี้ลู่เข้าลู่ออกเช็คได้ไหม เช็คได้นะ อย่าลืมนะลูก เป็นอนุกรมสลับใช่ไหมฮะ เป็นอนุกรมสลับเช็คกี่ข้อครับ สองข้อนะฮะ ก็คืออันที่หนึ่งครับลูก อันที่หนึ่งน้องก็เช็คเลยจ้ะ เช็ค an ที่ตำแหน่ง infinity ก่อน ใช่ปะน้องก็จัดการหาลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะฮะ แล้ว an ก็คืออะไรลูกหนึ่งส่วนสองกำลัง n นะฮะ บวกสามกำลัง n โอเคไหม แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บ อ่าน้องจะหาว่าค่าเป็นเท่าไหร่นะจ๊ะ น้องก็แทน n ด้วย infinity เก่งมากเนี่ย แทน n ตัวนี้ด้วย infinity นะฮะ แล้วพอแทน n ด้วย infinity ปุ๊บ สองกำลัง infinity บวกสามกำลัง infinity ก็คืออะไรลูกหนึ่งส่วน infinity เป็นไงลูก เท่ากับศูนย์นะฮะ เท่ากับศูนย์แล้วพอเท่ากับศูนย์ปุ๊บ เป็นไงครับ ต้องไปข้อที่สอง จริงนะถ้าไม่ใช่ศูนย์น้องสรุปได้เลยว่าลู่ออกนะฮะแต่พอเป็นศูนย์ปุ๊บยังสรุปไม่ได้ครับลูกอ่าต้องเช็คอีกเงื่อนไขนะครับ เช็คอีกเงื่อนไข และอีกเงื่อนไขที่เช็คก็คืออะไรลูกอ่าน้องก็เช็คว่าเฮ้ย ไอ an เนี่ยเป็นฟังก์ชันลดหรือไม่นะฮะก็คือดูว่า an บวกหนึ่งน้อยกว่า an หรือไม่ทันพี่โนะแล้วพอน้องจะดูว่า an บวกหนึ่งน้อยกว่า an หรือไม่อ่าน้องก็ดูหา an บวกหนึ่งลูก an บวกหนึ่งน้องก็แทน n ด้วยอะไรครับแทน n ด้วย n บวกหนึ่งใช่ไหมน้องก็ได้ตัวนี้เป็นหนึ่งหารด้วยอะไรคะสองกำลัง n บวกหนึ่งบวก สามกำลัง n บวกหนึ่งโอเคไหมฮะในขณะที่ an ค่ะลูกในขณะที่ an an ก็คืออะไรจ๊ะหนึ่งส่วน สองกำลัง n บวกสามกำลัง n โอเคไหมแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บน้องก็ดูว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันน้อยกว่าจริงหรือไม่ไอตัวนี้น้อยกว่าจริงหรือไม่แล้วปรากฏว่ามันน้อยกว่าจริงหรือไม่ลูกน้อยกว่าจริง ทันพี่ปะบางคนจะงงบอกพี่พี่รู้ได้ไงว่าน้อยกว่าอ่ะพี่ดูง่ายๆเลยค่ะไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยเป็นไงลูกมากกว่าตัวนี้จริงปะไอตัวนี้มันสองกำลัง n บวกสามกำลัง n ใช่ไหมแต่ตัวนี้คืออะไรครับสองคูณสองกำลัง n บวกสามคูณสามกำลัง n นะฮะฉะนั้นตัวนี้ส่วนมากกว่าพอส่วนมากกว่าปุ๊บทั้งก้อนต้องเป็นไงลูกทั้งก้อนต้องน้อยกว่าโอเคป่ะฮะฉะนั้นตัวนี้น้อยกว่าจริง ทันพี่ไหมแล้วพอน้องได้สองจริงน้องได้สองจริงครบเรียบร้อยปุ๊บน้องตอบได้ทันทีค่ะว่าอนุกรมนี้เป็นไงลูกอนุกรมนี้ลู่เข้านะฮะฉะนั้นข้อนี้น้องตอบได้เลยว่ามันลู่เข้ามัน convergent ทันพี่ไหมฉะนั้นสรุปนะลูกสรุปปั๊บนะฮะถ้าน้องจะเช็คอนุกรมสลับน้องเช็คอนุกรมสลับจำไว้เลยค่ะน้องมีหลักการเช็คแค่กี่ข้อลูกสองข้อนะครับก็คือหนึ่งเช็ค an ที่ infinity นะครับกับสองดูว่ามันเป็นฟังก์ชันลดหรือเปล่านะครับแล้วถ้าเกิดสองข้อนี้จริงน้องตอบได้เลยค่ะว่ามันเป็นไงลูกลู่เข้าโอเคนะครับ